พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ 1509 เพื่อนจากแดนไกล ทั่วทั้งเขตไทซวนสั่นสะเทือนไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อพวกเขาเงยหน้าขึ้นพวกเขาเห็นตัวอักษรที่อ่านว่าเส้นทางแวบวับในดวงตาของพวกเขา บางสิ่งที่สำคัญอย่างไม่น่าเชื่อต้องเกิดขึ้นบนภูเขาไทซวนผู้ฝึกฝนจำนวนนับไม่ถ้วนมุ่งหน้าไปที่นั่น ภายในเมืองไทซวนผู้ฝึกตนกำลังเดินไปที่ภูเขาจากทุกทิศทุกทางโดยเร็วที่สุดพวกเขาบินไปในสายลมและขี่ดาบหัวใจของพวกเขาสั่นเทาอย่างดุเดือด บุคคลระดับเหรินหวงไม่กี่คนในหมู่พวกเขารู้สึกกระวนกระวายใจมากขึ้นพวกเขารู้สึกแผ่วเบาว่าจักรพรรดิไทซวนกำลังจะเข้าสู่ระดับใหม่ เมื่อเขาทำสิ่งนี้อาณาจักรสวรรค์ชั้นสูงทั้งหมดจะสั่นสะเทือน แน่นอนว่าสิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือผู้ฝึกตนบนภูเขาไทซวนจักรพรรดิไทซวนกล่าวว่าเขาจะปิดกั้นตัวเองจากการฝึกฝนอาจารย์ใหญ่แห่งภูเขาไทซวนซึ่งพูดถึงศิษย์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่กล่าวว่าพวกเขาจะปกป้องภูเขาไทซวนสำหรับเขาสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร ศิษย์ทุกคนรู้สึกหัวใจเต้นเร็วแม้แต่เย่ฟู่เทียนก็ยังรู้สึกหัวใจเต้นรัวจักรพรรดิไทซวนอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับเหรินหวงแล้วแต่ยังมีอะไรอีกมากให้เขาต้องเรียนรู้ถ้าเขาทะลวงไปสู่ระดับใหม่นั่นจะเป็นระดับที่กูเทียนซิงได้ฝ่าฟันไปถึงเมื่อหลายปีก่อนหรือไม่ ผู้คนในแดนสวรรค์ชั้นสูงก็ไม่รู้เช่นกันแต่หลังจากกูเทียนซิงไม่มีใครในราชวงศ์อนัสสวรรค์มาถึงระดับนั้นว่ากันว่าจักรพรรดิผู้อาวุโสผู้แก่อาจอยู่ใกล้หรือถึงระดับนั้นแล้วแต่เขาถูกสังหารโดยกูเทียนซิงในการต่อสู้และได้รับบาดเจ็บสาหัสกูเทียนซิงในเวลาเดียวกัน หลังจากที่ร่างใหญ่ทั้งสองล้มลงราชวงศ์อาณาสวรรค์ก็ไม่เคยมีบุคคลใดอยู่ในระดับเดียวกันอีกเลยปัจจุบันของราชวงศ์อาณาสวรรค์และท้องฟ้าอันบริสุทธิ์ของพรหมยังไม่ถึงระดับนี้ เย่ฟู่เทียนได้แต่จินตนาการว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อจักรพรรดิไทซวนมาถึงระดับนี้ เขามองดูบุคคลที่ลอยอยู่นั้นและดูเหมือนว่าเขาจะจ้องเข้าไปลึกในนั้นแค่บุคคลคนเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาเข้าใจนี่คือวิธีการสอนวิธีอย่างแท้จริง เจ้าเมืองไทซวนมองไปข้างหลังทุกคนและกล่าวว่าพวกเจ้าทุกคนฝึกฝนตนเองเพื่อที่จะเข้าใจสิ่งนี้จากนั้นศิษย์สี่คนก็เดินไปที่ซึ่งจักรพรรดิไทซวนถูกปิดตัวไป ทุกคนถูกทิ้งไว้ที่นั่นมองไปที่บุคคลพวกเขาไม่สามารถสงบพายุที่โหมกระหน่ำในตัวพวกเขาทั้งหมดได้ จักรพรรดิไทซวนจะฝ่าฟันไปสู่ระดับต่อไปหรือไม่มีคนถาม เป็นไปได้มากเขาอาจจะก้าวไปสู่ระดับใหม่ใครบางคนตอบเขาอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับปัจจุบันของเขาแล้ว ทุกคนพยักหน้าด้วยระดับปัจจุบันของจักรพรรดิไทซวนเขาทำได้เพียงมองขึ้นไป เซินจริงเจ้าเคยเห็นวิธีดาบมาก่อนหรือไม่มีคนถามเย่ฟู่เทียนมันคือหวันโชยี่ลูกศิษย์ของเหวดาบก่อนหน้านี้เขาไม่เคยเห็นสิ่งใดเป็นพิเศษบุคคลนี้มีทุกสิ่งมากมายในโลกและกฎการเคลื่อนที่ของโลกดังนั้นคำตอบใดๆที่เขาสามารถให้ได้ก็คงจะดี ตอนนี้ดูเหมือนว่าเย่ฟู่เทียนจะบอกว่าวิถีดาบคือคำตอบที่ถูกต้องหัวใจของเขามุ่งไปที่ดาบดังนั้นเขาจึงได้เห็นวิธีแห่งวิชาดาบก่อนหน้านี้คนส่วนใหญ่เพิกเฉยต่อคำตอบของเขาแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่ เป็นไปได้ไหมว่าปรมาจารย์กู่ฉินผู้ซึ่งถูกนำขึ้นไปบนภูเขาไท่ซวนโดยศิษย์น้องสี่ก็เป็นนักดาบที่มีความสามารถอย่างเหลือเชื่อและได้เห็นเจตจำนงของดาบภายในบุคคลหรือไม่ ทุกวันนี้ข้าได้เฝ้าสังเกตทักษะการใช้ดาบของเหวดาบเมื่อเห็นว่าผู้ฝึกตนมีความชำนาญเพียงใดและสิ่งนี้ก็ตราตรึงอยู่ในใจของข้าดังนั้นเมื่อข้าดูบุคคลนี้ข้าดูเหมือนจะเห็นเจตจำนงของดาบเย่ฟู่เทียนกล่าวหวันโชยี่พยักหน้าคำตอบของเย่ฟู่เทียนดูสมเหตุสมผลเพียงพอ เขารู้ว่าเย่ฟู่เทียนใช้เวลามากมายที่เหวดาบเขาไปที่นั่นเพื่อสังเกตทุกวันเขาอาจจะดูพวกเขามากจนเขามีดาบอยู่ในสมอง คนอื่นๆทั้งหมดผ่อนคลายหากเป็นกรณีนี้พวกเขาจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ถึงจะเป็นเช่นนั้นทำไมผู้ฝึกตนของเหวดาบถึงไม่เห็นดาบมีคนถามในขณะนั้นสิ่งนี้ทำให้พวกเขาทั้งหมดซีดพวกเขาหันไปมองผู้ที่พูด จุนมู่ หลายคนดูประหลาดใจเมื่อเห็นเขาเป็นอาจารย์ใหญ่ของจุนมู่ลูกศิษย์ของจักรพรรดิไท่ซวน เมื่อเย่ฟู่เทียนขึ้นมาบนภูเขาไท่ซวนเป็นครั้งแรกจุนมู่ได้สร้างความประทับใจให้เขาในครั้งแรกที่เขาเห็นเขา จำข้าได้ไหมจุนมู่เดินขึ้นไปหาเย่ฟู่เทียนและยิ้ม เย่ฟู่เทียนพยักหน้าข้าจะลืมบุคคลที่น่าจะอดจะเช่นนี้ไปได้อย่างไร ดังนั้นมันคงเป็นโชคชะตาที่ข้าเจ้าขึ้นมาบนภูเขาไท่ซวนจุนมู่กล่าวด้วยรอยยิ้มมาสี่พาเจ้าขึ้นไปบนภูเขาไท่ซวนและผู้อาวุโสลานให้เจ้าเข้าไปในพระราชวังดนตรีตอนนี้ศิษย์พี่สองกลับมาแล้วและเจ้ายังคงฝึกฝนในพระราชวังดนตรี เห็นได้ชัดว่าเจ้ากู่ควรกับความโปรดปรานของศิษย์พี่สามตอนนี้เจ้าสามารถเห็นวิธีแห่งวิชาดาบภายในบุคคลนั้นแล้วทำไมเจ้าควรเจียมเนื้อเจียมตัวเพื่อข้าคิดว่าเจ้าต้องโดดเด่นในทางใดทางหนึ่งและเจ้าเพิ่งถ่อมตนและถูกยับยั้ง คำพูดของจินมู่ทำให้ทุกคนหันกลับมามองเย่ฟู่เทียนเป็นไปได้ไหมว่าเขาดูถูกความสามารถของตัวเอง ถ้าเป็นเช่นนั้นเขาก็ฉลาดอย่างเหลือเชื่อ เจ้าพูดเกินจริงพี่จุนลูกศิษย์ของภูเขาไท่ส่วนทุกคนช่างเหลือเชื่อดังนั้นข้าจึงต้องอ่อนน้อมถ่อมตนและยับยั้งเมื่ออยู่ที่นี่ยิ่งกว่านั้นข้าไม่มีสิทธิ์อวดพี่สี่พาข้ามาที่นี่และดีกับข้ามากดังนั้นข้าต้องมีสมาธิกับการฝึกฝนเย่ฟู่เทียนไม่เย่อหยิ่งและไม่ถ่อมตนเขาตอบจุนมู่อย่างเรียบง่ายและสงบ เอาละตอนนี้เจ้าได้ฝึกฝนบนภูเขาไท่ซวนมาระยะหนึ่งแล้วเจ้าประสบความสำเร็จหรือไม่จุนมู่ถาม ข้าได้รับประโยชน์อย่างมากจากเวลาของข้าที่นี่เย่ฟู่เทียนกล่าวพร้อมพยักหน้า ข้าเคยบอกว่าถ้ามีโอกาสข้าอยากจะสนุกกับเสียงเพลงของเจ้าข้าสงสัยว่าข้าจะใช้โอกาสนี้ฟังเจ้าเล่นได้หรือไม่จุนมู่ยิ้มมาตลอดแต่ทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่แตกต่างออกไปผู้อาวุโสบางคนเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คนหนุ่มสาวไม่เข้าใจว่าทำไมจินมู่ถึงเป็นเช่นนี้ ดูเหมือนว่าเขาต้องการทำให้เซินจิงทำบางอย่าง แต่เขาอยากเห็นอะไร เขาต้องการที่จะดูว่าเขาแข็งแกร่งหรือว่าเขาอ่อนแอหรือไม่ ศิษย์ทั้งหมดของภูเขาไทซวนได้ยินจักรพรรดิไทซวนสอนวิธีเส้นทางในวันนี้ข้าโชคดีที่ได้มาที่นี่เช่นกันหัวใจของข้าก็เต็มเปี่ยมข้าจะกล้าเล่นเพลงบนภูเขาไทซวนได้อย่างไรทุกคนคงหัวเราะเยาะข้าเย่ฟู่เทียนกล่าวพร้อมกับโค้งคำนับเล็กน้อยและบอกลา จะรังเกียจข้าขนาดนั้นเลยเหรือจินมู่กล่าวอย่างเย็นชาแรงกดดันที่มองไม่เห็นแผ่ออกมาจากเขาและตกลงไปที่เย่ฟู่เทียนข้าต้องขอให้เจ้าสั่นองค์ความอยากรู้ของข้าอีกครั้ง เย่ฟู่เทียนรู้สึกถึงแรงกดดันที่ตกกระทบเขาและกล่าวว่าจักรพรรดิไทซวนถูกปิดตัวและผู้อาวุโสทั้งสี่ได้ไปปกป้องเขาแล้วข้ารู้สึกขอบคุณพี่สาวสี่ที่พาข้ามาที่นี่เพื่อฝึกฝน แต่ข้าเป็นแค่ประมาจารย์กู่ฉินของพระราชวังดนตรีข้าไม่กล้าสู้กับศิษย์ของอาจารย์ใหญ่ของไทซวนหากเจ้ายืนกรานที่จะต่อสู้กับข้าข้าจะละอายใจในความไม่เพียงพอของตัวเองแต่ข้าก็จะต้องทนกับมัน ทุกคนดูประหลาดใจเซินจิงนี้ตรงไปตรงมามากเขาจะไม่ตอบโต้แต่เมื่อพิจารณาถึงพลังของจุนมู่การโต้กลับก็ไม่มีความหมายอยู่ดี จุนมู่ทำไมเจ้าถึงต่อต้านเซินจิงหวันโชยี่ถาม ถ้าเจ้าต้องการทดสอบตัวเองมีสิทธิ์มากมายบนภูเขาไทซวนทำไมเจ้าถึงตามหาเซินจิงองค์หญิงหลัวเย่กล่าวเธออารมณ์เสียเล็กน้อยเธอรู้ดีว่าทำไมจุนมู่ถึงกดดันเย่ฟู่เทียนเมื่อเหล่าผู้อาวุโสถูกยึดครองเหล่าศิษย์สามารถทำสิ่งที่พวกเขาต้องการได้ จุนมู่ยิ้มเล็กน้อยเมื่อได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูดทั้งหมดเขาคำนับเย่ฟู่เทียนและกล่าวว่าโยโกดให้ข้าที่หยาบคาย ขณะที่เขากล่าวเช่นนี้รัศมีของเขาก็หายไปเขาหันหลังและนั่งลงจ้องมองไปที่บุคคลที่อ่านว่าเส้นทางนั้น ทำไมเจ้ามาไปเฉินจิงหวันโชยี่พูดกับเย่ฟู่เทียนองค์หญิงหลัวเย่ก็มองมาที่เขาเช่นกัน เย่ฟู่เทียนพยักหน้าลาก่อนเขาพูดพร้อมโค้งคำนับแล้วหันหลังเดินจากไป จุนมู่พยายามบังคับให้เขาต่อสู้แต่หัวใจของเขาสงบนิ่งราวกับน้ำนิ่งเขาไม่ได้ลำบากใจเลย เขายังคงจำตัวตนของเขาได้ที่ภูเขาไทซวนเขาเป็นเพียงประมาจารย์กู่ฉินเขาจะต่อสู้กับศิษย์คนหนึ่งของอาจารย์ใหญ่ของไทซวนได้อย่างไร เขาจะทำอย่างไรถ้าเขาชนะ เมื่อเขากลับไปที่พระราชวังดนตรีเย่ฟู่เทียนมองย้อนกลับไปที่บุคคลที่ลอยอยู่เหนือภูเขาไทซวนอย่างไรก็ตามในขณะนั้นมีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นข้างๆเขามันคือฟินิกซ์ตะวแหวนนอนหนูไม่โทออ่างยอยักษ์เธอมองไปที่เย่ฟู่เทียนและพูดว่าทำไมเจ้าถึงยอม แม้ว่าเธอมักจะทะเลาะวิวาทกับเย่ฟู่เทียนเธอและเขาก็คุ้นเคยกันดีหลังจากใช้เวลาร่วมกันมากมายเธอรู้ดีว่าเขาเก่งแค่ไหนเขาประสบความสำเร็จในการฝึกฝน6เพลงที่มีชื่อเสียงและดาบศักดิ์สิทธิ์ที่หายวับไปมีกี่คนที่พูดแบบเดียวกันบนภูเขาไท่ซวน เย่ฟู่เทียนยิ้มและพูดว่าเจ้าเป็นห่วงข้าไหม ฟินิกซ์ตัวน้อยมองดูเขาด้วยความรังเกียจและพูดว่าข้าไม่เคยเห็นเจ้าขี้ขลาดขนาดนี้มาก่อน เย่ฟู่เทียนหัวเราะและส่ายหัวฟินิกซ์น้อยบุคลิกของเจ้าแย่มากแต่เจ้ามีจิตใจที่ดีพ่อแม่ของเจ้าค่อนข้างดุแต่พวกเขาก็ไม่เคยเป็นแบบนั้นกับข้าและจักรพรรดิดนตรีและพี่สาวสี่ก็ใจดีกับข้ามากทำไมข้าถึงต้องมาทะเลาะกันเรื่องไร้สาระแบบนี้ด้วยนั่นเป็นเพียงแค่ความรู้สึกส่วนตัวของข้า วันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นจักรพรรดิไท่ซวนและเขาได้พบกับจักรพรรดิดนตรีเพียงไม่กี่ครั้งและพูดคุยกับเขาน้อยมากและมันก็เหมือนกันกับพี่สาวสี่แต่เขาก็ยังรู้สึกขอบคุณสำหรับวิธีที่พวกเขาปฏิบัติต่อเขา เมื่อเทียบกับเรื่องนั้นความสัมพันธ์กับจินมู่ไม่คุ้มที่จะพูดถึง ก็ได้ข้าจะไปปลุกเย่ฟู่เทียนนั่งสมาธิและมองขึ้นไปที่บุคคลตัวใหญ่กระบวนการของการทำสมาธิอิสระเริ่มต้นขึ้นและดวงตาของเขาก็ลึกล้ำอย่างหาที่เปรียบมิได้เมื่อจ้องมองผ่านอากาศไปยังบุคคล ในขณะนั้นเย่ฟู่เทียนรู้สึกเบาๆว่าวิญญาณออกจากร่างของเขาเข้าสู่ห้วงแห่งเส้นทางที่ลอยอยู่ในอากาศ เสียงหนึ่งปรากฏขึ้นในหัวของเย่ฟู่เทียนสรรพสิ่งล้วนเกิดในบางสิ่งหรือในความว่างเปล่าไม่ว่าเจ้าจะรู้สึกหรือไม่ก็ตามหนทางก็อยู่ที่นั่นมันเป็นทุกที่ เย่ฟู่เทียนดูเหมือนจะสามารถสัมผัสได้ถึงลำดับของทุกสิ่งในโลกจากบุคคลนั้นเจตจำนงของเขาแผ่ขยายออกไปในระยะไกลอย่างต่อเนื่องเขาเห็นภูเขาไท่ซวนทั้งหมดแล้วเดินลงไปข้างล่างเขาเห็นบุคคลนับไม่ถ้วนมุ่งหน้าไปยังภูเขาเช่นเดียวกับความโกลาหลภายในภูเขา ในวันขึ้นปีใหม่ปีที่ 1031 ของปฏิทินจังหวัดศักดิ์สิทธิ์บุคคลนับไม่ถ้วนมารวมตัวกันใต้ภูเขาไท่ซวนสิ่งนี้นำไปสู่ความปั่นป่วนครั้งใหญ่ภายในเมืองไท่ซวนผู้คนจำนวนมากมีบุคคลที่ทรงพลังรวมทั้งบุคคลชั้นนำของอาณาจักรสวรรค์ชั้นสูงบางคนด้วย ในวันแรกของปีคำเชิญลงมาจากภูเขาไท่ซวนผู้คนจากกองกำลังระดับสูงทั้งหมดได้รับเชิญขึ้นไปบนภูเขาเพื่อพบกับจักรพรรดิไท่ซวน ศิษย์สี่คนของจักรพรรดิไท่ซวนยืนอยู่นอกวังไท่ซวนและมองดูคำเชิญ ลายเซ็นบนคำเชิญแต่ละอันก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดความรู้สึกทั่วแดนสวรรค์ชั้นสูง ทำไมท่านพี่ทำแบบนี้เจ้าเมืองไท่ซวนกล่าวกับอาจารย์ใหญ่ในขณะนั้นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรกำลังส่งคำเชิญให้พวกเขาหากพวกเขาละเลยพวกเขามันจะไม่สุภาพ เพื่อนของเรามาจากแดนไกลเราจะทำตัวไม่สุภาพกับพวกเขาได้อย่างไรอาจารย์ใหญ่กล่าวเราต้องเชิญพวกเขาขึ้นไปบนภูเขาและจัดงานเลี้ยงสำหรับพวกเขา สิ่งนี้จะไม่รบกวนการฝึกฝนของอาจารย์ของเราหรือเจ้าเมืองไทซวนถาม ข้าวด้วยกับพี่ชายของเราในเมื่อคนเหล่านี้อยู่ที่นี่ทำไมเราไม่เชิญพวกเขาขึ้นไปบนภูเขาละจักรพรรดิดนตรีกล่าวเจ้าเมืองไทซวนเหลือบมองมาที่เขาแต่ไม่ได้ตอบทันที ในกรณีนั้นข้าจะไปจัดการให้เจ้าเมืองไทซวนกล่าวหลังจากนั้นไม่นานจากนั้นเขาก็หันและจากไป พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ 1510 สร้างปัญหา ในวันแรกของปีที่ 1031 ของปฏิทินจังหวัดศักดิ์สิทธิ์ภูเขาไทซวนที่สงบมากซึ่งปกติแล้วจะสงบสุขได้เขย่าอาณาจักรสวรรค์ชั้นสูงทั้งหมด มีประกาศว่าทุกคนที่มาบอกว่าสามารถขึ้นไปบนภูเขาได้ ในช่วงเวลาหนึ่งผู้ฝึกตนนับไม่ถ้วนกำลังปีนขึ้นไปบนภูเขา ภูเขาไทซวนนั้นกว้างใหญ่ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะมาจากทุกทิศทุกทางแต่ก็ยังไม่แออัดเกินไป คนส่วนใหญ่ที่มาจากเขตไทซวนพวกเขามาด้วยความปรารถนาที่จะก้าวไปสู่ความเป็นนักบุญเพราะนี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของอาณาเขตไทซวน ยิ่งกว่านั้นจักรพรรดิไทซวนปิดตัวฝึกฝนพยายามทะลุไปยังระดับถัดไปเป็นไปได้ไหมที่เขาจะทำเช่นนี้ แล้วถ้าเขาทำจะเกิดอะไรขึ้น จักรพรรดิไทซวนจะเริ่มต้นโรงเรียนแห่งความคิดใหม่ทั้งหมดหรือไม่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวเป็นกองกำลังที่ทรงอิทธิพลที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ชั้นสูงอย่างไม่ต้องสงสัยเนื่องจากพวกเขามีบุคคลที่ทรงพลังนับไม่ถ้วนและสอนผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกดังนั้นพวกเขาจึงฝึกฝนวีรบุรุษนับไม่ถ้วน ตระกูลชั้นนำจำนวนมากจะส่งสมาชิกที่อายุน้อยกว่าของพวกเขาไปที่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวเพื่อฝึกฝนและแม้แต่บางคนจากอาณาจักรอื่นก็จะเดินทางมาที่นี่โดยส่งสมาชิกที่อายุน้อยกว่าของพวกเขาไปแสวงหาเส้นทาง ดังนั้นเมื่อพูดถึงอิทธิพลพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวจึงสมควรที่จะถูกเรียกว่าเป็นพลังที่ทรงอิทธิพลที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ชั้นสูง นอกจากนี้ยังมีกองกำลังอื่นๆอีกหลายแห่งที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดเมื่อเปรียบเทียบกับพวกเขาภูเขาไทซวนไม่ได้ยอดเยี่ยมนะก็แม้ว่าจักรพรรดิไทซวนจะทรงพลังมากอาณาเขตไทซวนไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้น นี่เป็นเพราะว่าจักรพรรดิไทซวนไม่ได้ตั้งโรงเรียนแห่งความคิดของตัวเองเขารับลูกศิษย์เพียง4คนเท่านั้นและเป็นเพียงเพราะศิษย์ของเขาเองที่ชื่อไทซวนเขาได้จัดตั้งโรงเรียนของเขาเองซึ่งอาณาเขตไทซวนได้ขยายออกไปทั้งหมด ผู้ฝึกฝนหลายคนในเขตไทซวนมีความคิดเกี่ยวกับสถานการณ์นี้พวกเขาหวังว่าอิทธิพลของจักรพรรดิไทซวนจะเพิ่มขึ้นและเขาจะรับศิษย์เพิ่มทำให้พวกเขามีโอกาสไปที่ภูเขาไทซวนเพื่อฝึกฝน ตอนนี้หากจักรพรรดิไทซวนมีโอกาสก้าวไปข้างหน้าอิทธิพลของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนสิ่งนี้จะเขย่าอาณาจักรสวรรค์ชั้นสูงถ้าเขาเริ่มโรงเรียนแห่งความคิดผู้ฝึกตนก็จะแห่มาหาเขา ที่เห็นได้ชัดจากสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ ผู้คนนับไม่ถ้วนมองขึ้นไปที่ตัวอักษรที่อ่านว่าเส้นทางที่ลอยอยู่เหนือภูเขาไท่ซวนดูเหมือนพวกเขาจะมองเห็นหนทางแห่งสรรพสิ่งมันเป็นความรู้สึกพิเศษอย่างเหลือเชื่อซึ่งเพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเขาจ้องมองด้วยความสงสัยเป็นเวลานานแต่ตอนนี้ภูเขาไท่ซวนไม่ใช่สถานที่ที่ดีสำหรับการฝึกฝนผู้ฝึกฝนมามากเกินไป ในขณะนั้นทุกคนเห็นกลุ่มของบุคคลกำลังเดินไปข้างหน้ามันคือลูกศิษย์3คนของจักรพรรดิไท่ซวนนอกเหนือจากผู้อาวุโสไท่ซวนเจ้าเมืองไท่ซวนอยู่แถวหน้าพวกเขาเดินเข้าไปหากลุ่มบุคคลที่มีรัศมีอันทรงพลังหนึ่งสามารถบอกได้ว่าพวกเขาพิเศษแค่ไหนเมื่อมองแวบเดียว ผู้คนจากพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ใครบางคนกระซิบเขารู้ว่าใครคือกลุ่มนี้บุคคลสำคัญบางคนของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์มาที่นี่เพื่อไปยังภูเขาไท่ซวนพร้อมกับเหล่าศิษย์ ดูเหมือนว่าการกระทำของจักรพรรดิไท่ซวนจะเขย่าอาณาจักรสวรรค์อย่างแท้จริง สวัสดีขุนนางแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์เจ้าเมืองไท่ซวนกล่าวพร้อมกับโค้งคำนับเล็กน้อยชายชราผู้รับผิดชอบพระราชวังศักดิ์สิทธิ์มีดวงตาที่ลึกล้ำและสวมเสื้อคลุมสีเงินเขาดูเหมือนเขาจริงๆว่าเขาเป็นเจ้าวังแห่งวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์ ไม่จำเป็นต้องสุภาพพอมากเจ้าวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์กล่าวน้ำเสียงของเขาเย็นแม้ว่าเขาจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องสุภาพมากแต่เขายอมรับความสุภาพอย่างเป็นธรรมชาติท้ายที่สุดมันเป็นเพราะตำแหน่งของเขา การฝึกฝนของจักรพรรดิไท่ซวนเป็นอย่างไรบ้างเขาถามนี่คือคำถามในใจของทุกคนจักรพรรดิไท่ซวนทะลวงไปสู่ระดับต่อไปหรือไม่ ตอนนี้เขาถูกปิดไว้พี่ชายของเรากำลังปกป้องเขาเราไม่แน่ใจว่าการฝึกฝนของเขาเป็นอย่างไรในเวลานี้เจ้าเมืองไท่ซวนตอบเราได้เตรียมงานเลี้ยงบนภูเขาไท่ซวนกรุณามากับพวกเราด้วย เมื่อกล่าวเช่นนี้เจ้าเมืองไท่ซวนก็นำทางขุนนางแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์วังตามหลังเขาพร้อมกับศิษย์ทั้งหมดของเขา หลังจากนั้นผู้ฝึกตนของกองกำลังระดับสูงจำนวนมากก็มาถึงทีละคนเจ้าเมืองไท่ซวนทักทายพวกเขาทั้งหมดอย่างสุภาพ ในขณะนั้นรัศมีอันทรงพลังก็แผ่กระจายไปทั่วอากาศทุกคนแหงนหน้าขึ้นมองและเห็นแสงสีทองส่องลงมาสว่างไสวโจสุดขั้วพวกเขาใช้มือปิดตาเหลือแต่รอยร้าวเพื่อให้มองขึ้นไปบนท้องฟ้าได้กลุ่มของบุคคลที่ยอดเยี่ยมกำลังลงมาท่ามกลางแสงระยิบระยับ อาณาจักรสวรรค์หัวใจของทุกคนสั่นไหวเมื่อเห็นบุคคลเหล่านี้แม้แต่คนที่มาจากตระกูลที่มีอำนาจก็ตกตะลึง มีตระกูลเก่าแก่ที่น่าเหลือเชื่ออยู่ทางตะวันออกของแดนสวรรค์ชั้นสูงที่เรียกตัวเองว่าทายาทของเหล่าทวยเทพเลือดสีทองไหลผ่านเส้นเลือดของพวกเขาและพวกเขาเต็มไปด้วยพละกำลังมากจนเรียกได้ว่าพวกเขาไม่ตายและร่างกายของพวกเขาไม่สามารถถูกทำลายได้พวกเขาได้ก่อตั้งประเทศโบราณทางตะวันออกแคว้นศักดิ์สิทธิ์ทองคำแคว้นศักดิ์สิทธิ์ทองคำเป็นผู้ปกครองสูงสุดของส่วนตะวันออกของแดนสวรรค์ชั้นสูงพลังของพวกเขาเหนือกว่าใครแต่คนที่มาไม่ใช่ผู้ปกครองของแคว้นศักดิ์สิทธิ์เป็นเพียงบุคคลชั้นนำบางส่วนเท่านั้นพวกเขาเป็นแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์ของแคว้นศักดิ์สิทธิ์ ตามข่าวลือมีบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งของแคว้นศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นแม่ทัพภายใต้จักรพรรดิตงหวงแห่งแคว้นศักดิ์สิทธิ์อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ได้ไปทำสงครามในนามของจักรพรรดิตงหวงและประสบความสำเร็จอย่างมากตอนนี้พวกเขามีสมบัติล้ำค่าที่ตงหวงมอบให้พวกเขาเองซึ่งทำให้อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังที่ควรคำนึงถึงพวกเขาน่าเกรงขามอย่างแท้จริง ฝูงชนแยกทางเพื่อให้พวกเขาผ่านไปผู้ฝึกตนของแคว้นศักดิ์สิทธิ์ทองคำก้าวไปข้างหน้าและเจ้าเมืองไทซวนและคนอื่นๆก็ลุกขึ้นทักทายพวกเขาพวกเขารู้สึกลำบากใจเล็กน้อยกับเรื่องนี้ พวกเขาไม่คิดว่าจักรพรรดิไทซวนที่ขังตัวเองไว้จะทำให้เกิดความปั่นป่วนที่กองกำลังระดับสูงเช่นพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวและแคว้นศักดิ์สิทธิ์ทองคำจะมาที่นี่ จักรพรรดิไทซวนอยู่ที่ไหนมาด้วยเสียงที่ครอบงำทุกคนบนภูเขาไทซวนขมวดคิ้วและมองไปยังที่มาของเสียงพวกเขาเห็นกลุ่มคนในชุดคลุมสีดำเดินเข้ามาหาพวกเขาพวกเขาทั้งหมดมีท่าทางที่สง่างามอย่างไม่น่าเชื่อและร่างกายของพวกเขาถูกล้อมรอบด้วยรัศมีที่ดุร้าย นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ชายที่อยู่ในหัวของพวกเขาพลังอันท่วมท้นปกคลุมเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า เจ้าเมืองไทซวนและคนอื่นๆต่างเฝ้าดูพวกเขาและการแสดงออกของพวกเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยดังนั้นพวกเขาจึงมาเช่นกัน ตระกูลหลัวแห่งเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ของซีหลิงผู้ฝึกตนทั้งหมดบนภูเขาไทซวนสั่นสะเทือนกองกำลังระดับสูงอีกคนหนึ่งมาถึงแล้วและนั่นคือเจ้าชายแห่งเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ของซีหลิงเองหลัวชงหยางที่มาด้วยตนเอง องค์ชายแห่งเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์แห่งซีหลิงฝึกฝนมาหลายปีและทรงอำนาจมากแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงเจ้าชายแต่เขาก็ยังคงเป็นบุคคลชั้นนำนอกจากนี้พ่อของเขาคือผู้อาวุโสปีศาจหลัวทั้งสองคนมีอำนาจเหนือกว่าอย่างยิ่งและไม่มีใครกล้าถามถึงความยิ่งใหญ่ของพวกเขา ตระกูลหลัวของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ของซีหลิงควบคุมพื้นที่กว้างใหญ่ ปีศาจเฒ่าหลัวไม่อยู่ที่นั่นและไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังมาหรือไม่แต่หลัวชงหยางอยู่ที่นั่นและนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้คนสังเกตเห็น ไม่น่าแปลกใจที่เขากล้าถามโดยตรงว่าจักรพรรดิไทซวนอยู่ที่ไหนทันทีที่เขามาถึงนี่คือหลัวชงหยางและไม่มีอะไรแปลกเกี่ยวกับเรื่องนั้น เขาชื่อหลัวชงหยางแห่งเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ซีหลิงข้าได้ยินมาว่าจักรพรรดิไทซวนกำลังสอนวิธีนี้อยู่และข้าก็มาเยี่ยมเขาแล้วเขากล่าวอย่างชัดเจน เสียงของเขาดังมากรและดังไปทั่วภูเขาไทซวนทำให้ทุกคนประหลาดใจผู้คนในเขตไทซวนอารมณ์เสียเล็กน้อยเขาพยายามจะรบกวนการฝึกฝนของจักรพรรดิไทซวนหรือไม่ แต่เขาคือหลัวชงหยางดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าพูดอะไรกับเขา หลัวชงหยางถ้าเจ้าจะหยาบคายอย่างนั้นก็ลงจากภูเขาเสียงหนึ่งดังมาจากระยะไกลทุกคนมองไปที่ที่มาและเห็นร่างที่โผล่ออกมาจากส่วนลึกของภูเขาไทซวนมันคือผู้ฝึกตนชั้นสูงออร่าของเขากำลังเอาชนะในขณะที่เขาเดินไปหาหลัวชงหยางด้วยท่าทางที่เย็นชา เจ้าช่างแข็งแกร่งจริงๆผู้ฝึกตนชั้นสูงหลัวชงหยางกล่าวด้วยรอยยิ้มที่สดใสและซื่อสัตย์ข้ามาเยี่ยมจักรพรรดิไทซวนไม่ต้อนรับข้าหรอ เขาปิดการฝึกฝนในขณะนี้ถ้ามาเยี่ยมเขาคงต้องรอเงียบๆพี่น้องของข้าจะดูแลเจ้าผู้อาวุโสไทซวนกล่าวว่าอย่างเย็นชา นานแค่ไหนกว่าเขาจะออกมาหลัวชงหยางถาม ข้าไม่รู้ผู้อาวุโสไทซวนกล่าว ข้าต้องรอนานแค่ไหนถ้าจักรพรรดิไทซวนจะทำลายพันธนาการแห่งดั้งเดิมทำไมเขาถึงไม่ต้องการให้ผู้คนทั่วโลกได้เห็นมันและชื่นชมในความงดงามของเขาล่ะ เห็นได้ชัดว่าหลัวฉงหยางไม่เพียงมาเยี่ยมจักรพรรดิไทซวนเท่านั้นตระกูลหลัวของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ซีหลิงไม่มีความสัมพันธ์ข้ามิตรกับภูเขาไทซวนตอนนี้จักรพรรดิไทซวนกำลังจะทะลวงไปสู่ระดับถัดไปและเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลัวฉงหยางอาจมาที่ภูเขาไทซวนเพื่อสร้างปัญหาเขาต้องการขัดขวางจักรพรรดิไทซวนดังนั้นจึงป้องกันไม่ให้เขาทะลวงผ่านไปยังระดับถัดไป นั่นมีไว้สำหรับจักรพรรดิไทซวนที่จะตัดสินใจหลัวฉงหยางไม่ใช่สำหรับเจ้าไทซวนผู้ฝึกตนชั้นสูงกล่าวอย่างเย็นชาในขณะนั้นผู้คนทั้งหมดบนภูเขาไทซวนสามารถเห็นได้ว่าหลัวฉงหยางมาเพื่อจุดประสงค์ที่ชั่วร้าย แน่นอนหลัวฉงหยางกล่าวด้วยรอยยิ้มเขามองขึ้นไปที่บุคคลยักษ์ที่อ่านว่าเส้นทางและกล่าวว่าจักรพรรดิไทซวนอยู่ในระดับที่สูงกว่าพวกเราอย่างชัดเจนเขาแกะสลักบุคคลในภูเขาไทซวนและสอนวิธีให้กับศิษย์เหล่านี้ทั้งหมด เขาต้องสร้างบุคคลที่ทรงพลังมากมายในทุกวันนี้ข้าไม่ได้มาเพื่อรบกวนเขาแต่ข้าเบื่อมากที่จะนั่งที่นี่ข้าต้องมีอะไรทำอยู่เสมอพวกเจ้าไปทดสอบพลังของเหล่าศิษย์ของภูเขาไทซวนอย่าลืมขอคำแนะนำจากพวกเขาและเห็นข้อบกพร่องของเจ้าเอง ตามที่ท่านสั่งองค์ชายขณะที่เขาพูดร่างที่อยู่ข้างหลังเขาก็ก้าวไปข้างหน้าหาศิษย์ของภูเขาไทซวนทำให้คนที่มาจากทั่วอาณาเขตไทซวนดูกังวลเล็กน้อย หลัวฉงหยางมาเพื่อสร้างปัญหาจริงๆไม่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาได้ถามคนที่เขาพามาจากเมืองหลวงซีหลิงโดยตรงเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ในนามพวกเขาแค่ขอคำแนะนำแต่ในความเป็นจริงพวกเขาจะยั่วยุและท้าทายผู้คนที่นั่นเพื่อสร้างความวุ่นวาย ผู้ฝึกตนที่ทรงพลังก้าวไปข้างหน้ารัศมีอันทรงพลังของพวกเขาแผ่ออกไปผู้คนจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ซีหลิงกำลังจะเริ่มต่อสู้พวกเขาคู่ควรกับการเป็นผู้ส่งสารของผู้อาวุโสปีศาจหลัว ศิษย์ของภูเขาไทซวนต่างก็มองดูผู้อาวุโสไทซวนและเห็นว่าการแสดงออกของเขาเย็นชาเสื้อคลุมของเขาปลิวไปตามสายลมรัดมีอันทรงพลังของเขาเบ่งบานแต่หลัวชงหยางแค่ยิ้มให้เขาดูเหมือนว่าเขากำลังรอให้เขาโจมตีเขาขอให้รุ่นน้องท้าทายศิษย์ของภูเขาไทซวนหากร่างระดับเหรินหวงโจมตีเขาจะต้องต่อสู้กลับโดยธรรมชาติ การต่อสู้ระหว่างร่างระดับเหรินหวงอาจทำให้ภูเขาไทซวนพังทลายได้ง่ายการฝึกฝนของจักรพรรดิไทซวนจะหยุดชะงักและเขาจะไม่ทะลวงไปสู่ระดับต่อไป บูมในขณะนั้นผู้ฝึกตนจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ซีหลิงก็เริ่มโจมตีกระแสลมแห่งความตายอันมืดมิดไหลผ่านอากาศและพลังแห่งอสูรก็กวาดออกไปพลังโจมตีของพวกเขาล้นหลามและมีพลังการฆ่าที่รุนแรงด้วยพวกเขาไม่ได้ถืออะไรกลับ พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงการทดสอบตัวเอง ข้ายังคงรอดูว่าเจ้าจะทำอะไรผู้อาวุโสไทซวนกล่าวอย่างเย็นชาทันใดนั้นผู้ฝึกตนระดับนักบุญทั้งหมดของภูเขาไทซวนก็ปล่อยออร่าของพวกเขาทีละคนและก้าวไปข้างหน้า ในขณะนั้นการต่อสู้อันวุ่นวายได้ประทุขึ้นบนภูเขาไทซวน ในเวลานั้นเย่ฟู่เทียนยังคงฝึกฝนในพระราชวังดนตรีเจตจำนงของเขาดูเหมือนจะหมกมุ่นอยู่กับบุคคลนี้และเขาสัมผัสได้ถึงเจตจำนงของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ในเวลาเดียวกันเขารู้สึกเป็นธรรมชาติว่าเกิดอะไรขึ้นบนภูเขาไทซวน มีคนที่ไม่ต้องการให้จักรพรรดิไทซวนบุกทะลวงไปสู่ระดับต่อไปดังนั้นพวกเขาจึงพบข้ออ้างที่จะโจมตี